ทีนี้อีกข้อหนึ่ง ก็อยากจะพูดเป็นทำนองว่าถ้ายังไงยังไงก็ขอให้เห็นแก่พระพุทธแก่พระธรรมแก่พระสงฆ์เถิด นี่เป็นคำ ขอร้องหรือวิงวอน อันสุดท้ายแล้ว ถ้าตัวเองมันกระด้าง ไม่เห็นแก่ตัวไม่อะไรตัวแล้วก็ขอให้เห็นแก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ้าง เพื่อรักษาวินัยเพื่อปฏิบัติวินัย จะเรียกรวมๆกันว่าเพื่อเห็นแก่ศาสนาก็ได้ บางทีจะมีจิตใจ เหลืออยู่ในส่วนนี้ เห็นแก่พระพุทธเห็นแก่พระธรรมเห็นแก่พระสงฆ์ที่เรา บูชาหรือว่าอุทิศชีวิตนี้เพื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในการบวชนี้เป็นต้น แล้วก็เห็นแก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็จะปฏิบัติวินัยได้ดีเหมือนกัน เพราะเรารู้อยู่ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นเป็นตัววินัยเป็นตัวต้องการให้ปฏิบัติ พระพุทธเจ้าสอนและ ทรงสอนทรงประสงค์ให้เราปฏิบัติ ตัวพระธรรมนั่นก็เป็นตัววินัยตัววินัยก็เป็นตัวพระธรรม อยู่ส่วนหนึ่ง พระสงฆ์ก็คือผู้ที่ปฏิบัติวินัยได้ดี มาแล้ว ลักษณะทั้งหมดนี้ มันเป็นเรื่องขั้นต้น จะสงเคราะห์เข้าในพวก ศีลก็ได้ คือมีหลัก อย่างเดียวกับความหมายคำว่าศีลศีล คือสำรวมปฏิบัติ ควบคุมตัวเอง รวมๆกันเรียกว่าเหมือนกับความหมายของคำว่าศีล อาศัยแนวของศีล เป็นหลักปฏิบัติ วินัย ข้อที่หนึ่งให้มีความตั้งใจอยากจะได้อานิสงส์ของวินัย ข้อที่สองให้มีนิสัย เคารพตัวเองนับถือตัวเองซื่อตรงตัวเอง ข้อที่สามมีความละอายความกลัวและความเข็ดหลาบ ข้อที่สี่เห็นแก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แก่ศาสนา เนี่ยก็ให้สร้างความรู้สึก ประเภทนี้ขึ้นมา แล้วก็จะง่ายได้ในการปฏิบัติเพื่อให้มีวินัย จะสะดวก จะสบายจะรื่นเริงร่าเริงในการปฏิบัติวินัย จะสะดวก ราบรื่นไม่หนักอกหนักใจไม่เหมือนกับกลิ้งครกขึ้นภูเขา สำหรับผู้ที่ คดโกงต่อตัวเอง มันก็เหมือนกับกลิ้งครกขึ้นภูเขา ระเบียบให้ทำอย่างนี้แต่ใจมันไม่สมัครจะทำมันเล่นตลกกันอยู่อย่างนี้ นี่เรียกว่า อาศัยอำนาจ การปรับปรุงตัวเอง ตามหลักของศีล หรือศีลและสิกขา ทำให้เราสามารถปฏิบัติวินัยได้ดี ทีนี้หมวดต่อไป เราจะอาศัยอำนาจของสมาธิคือกำลังจิต ที่รวมๆเรียกกันว่า พวกสมาธิ ข้อนี้จะต้อง เริ่มขึ้นด้วย ความมีสติสัมปชัญญะหรือความไม่ประมาท ความมีสติสัมปชัญญะไม่ประมาทนี่ก็คือ ตรงกันข้ามกับความสะเพร่าอวดดีเลินเล่อ หยาบคาย ความไม่ประมาทเนี่ยมีความหมายกว้างรวมสติสัมปชัญญะรวมอะไรไว้ เสร็จ ความขยันขันแข็งอะไรมันรวมอยู่ในความไม่ประมาทเสร็จ แต่ใจความสำคัญมันอยู่ที่ความรู้สึกตัว มีสติอยู่มีสติอยู่ในเรื่องนี้ ไม่เผลอสติไม่เลินเล่อ ถ้าเอาแต่คุยขโมงโจงเจงเอาแต่กินแต่เล่นเอาแต่สวนเสเฮฮาอย่างนั้นเขาเรียกว่าประมาทปราศจากสติสัมปชัญญะ แล้วมันก็แสดงอยู่ในตัวแล้วว่าไม่มีวินัย ที่เรามาเป็นผู้ที่สำรวมระวังให้มีสติสัมปชัญญะสุขุมรอบคอบ ละเอียดละออไม่ประมาท มันก็มีวินัยได้ ง่าย หรือได้มาก นี่ข้อถัดไป ก็มีคำเรียกว่าสังวร สังวรแปลว่าสำรวมระวัง ในลักษณะที่เป็นการ ควบคุมตัวเอง เรื่องสังวรนี่เขาแจกไว้เป็นสองเรื่อง ปาติโมกข์สังวร สังวรตามพระปาติโมกข์ อินทรียสังวร ก็สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ปาติโมกข์สังวรเราก็อ่านปาติโมกข์ หรือฟังปาติโมกข์ อย่างที่เคยฟังมาแล้วว่ามีอยู่227ข้ออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เราตั้งอกตั้งใจสำรวมตามนั้น อยู่ตลอดเวลา พอถึงวันอุโบสถลงปาติโมกข์เขาไล่ไปทีละข้อละข้อให้เราฟัง เราก็ตั้งใจฟัง ถ้านึกได้ว่าได้ทำผิดในข้อไหนก็บอกขึ้นในเวลานั้นก็ได้ แล้วค่อยจัดการกันต่อไป เกี่ยวกับปาติโมกข์ต้องปฏิบัติอย่างนี้ต้องสำรวมอย่างนี้ อย่าไปนั่ง หลับ เสียหรือว่าแปลงไม่รู้ไม่ชี้เสีย มันจะเสียหมด ในเรื่องปาติโมกข์ ที่ปาติโมกข์สวดเป็นภาษาบาลี เราก็ต้องพยายามจำภาษาไทย ท่องจำภาษาไทย ไล่ไปตามหัวข้อ ที่เขาออกชื่ออาบัติชื่อหนึ่งชื่อหนึ่ง ผมเคยทำมาแล้ว ผมแรกบวช ก็ไม่ได้เรียนบาลีก็ไม่รู้คำแปลของปาติโมกข์ โดยตรง แต่ก็เดาได้มาก เพราะว่าเรียนนวโกวาทก่อนบวช ก่อนบวชนี่ท่องวินัยนวโกวาทปาติโมกข์ ได้แม่นยำ ที่พอบวชเข้ามาไปฟังปาติโมกข์ก็พยายามกำหนดไปทีละอันละอันละอันละ ก็ไม่ยากนักไม่ยากเกินไปถ้าสนใจและรักที่จะทำทำได้ เมื่อไม่สนใจ มันก็หมด ไม่มีทาง นั่นเรื่องปาติโมกข์นี่ จะต้อง คล่องแคล่วอยู่ในใจเสมอว่ามันมีอะไรบ้าง เพื่อจะได้ทำผิด อ่านดูสัก 2-3 เที่ยวมันก็จะทำให้พอนึกได้ หรือเมื่อไปทำผิดข้ามันก็จะนึกได้อ้าวผิดแล้ว มันก็จะได้แสดงอาบัติเสีย หรือเพิ่งไปนึกได้เมื่อนั่งฟังปาติโมกข์ก็จะได้รู้แก่โทษขึ้นกลางคันนะ ระเบียบวินัยเขามีให้รู้แก่โทษขึ้นกลางคันหยุดสวดปาติโมกข์ขณะหนึ่ง เพื่อรับรู้ไอ้ความที่ภิกษุองค์นี้ต้องอาบัติอย่างนี้แล้วจะแสดงคืนที่นั่นเดียวนั่นหรือจะ ไว้แสดงทีหลังก็ได้ นี่ถ้าเราเคารพปาติโมกข์ถึงขนาดนี้แล้วก็ แน่นอน จะต้องมีวินัย ถ้าหมู่คณะสงฆ์นั่นก็จะมีวินัยศาสนาก็จะยั่งยืน